สวัสดีครับผม Ta_nannakun ครับรับบทเป็นดินดินครับ ดินดินก็จะมี character ที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็ สู้อะไรเงี้ยครับ เป็นคนไม่ยอมคน
อ๋อ
นะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนชีวิตจริงเหรอ มึงก็ใช่ย่อย
เอ้ยครับผมอาร์ตครับรับบทเป็นตะวันครับผมตะวันก็จะเป็นหนุ่มนักบินเก่านะครับผมที่ออกมาแล้วก็มาเปิดร้านคาเฟ่ของตัวเองนะครับผมก็จะเป็นคนแบบ ห้าวๆแบบว่าจริงจังกับชีวิตนิดนึงครับผม
อืมอืม
โดยประมาณนั้น
ครับ อ่ะ
ก็ ความเหมือนก็เอาจริงๆอาร์ตเป็นคนที่ ก็จริงจังในชีวิตระดับหนึ่งที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเราเซตอะไรไว้เราอยากให้มันเป็นตามนั้นตามนั้นเป๊ะๆอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เขาเรียกอะไรคนเรามันก็มีหลายมุมนะมันก็จะมีความชิลในบางเรื่องจริงจังในบางเรื่องอะไรอย่างงี้ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ครับ
ของต้าในมุมต้าก็มีความคล้ายอยู่ครับเช่นแบบ การ คือดินดินเนี่ยจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างกวนแล้วก็เป็นคนแบบไม่ยอมคนอะไรเงี้ยครับซึ่งก็มีบางมุมที่คล้ายๆเหมือนกัน
ถ้าเป็นคาเฟ่เมนูประจำของอาร์ตที่อาร์ตกินประจำแล้วกันก็จะเป็นอเมริกาโน่ยูสุ ให้พี่ตีแล้วกัน เดี๋ยวใส่ไซรัปให้ทั้ง3ปั๊ม แบบว้าน
ใจสำหรับผมนะครับคือซีนที่ทุกคนได้ไปปั่นจักรยานด้วยกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้ปั่นด้วยกันจริงๆบน ถนนสำหรับจักรยานจริงๆที่สถานที่จริง ก็ค่อนข้างสวยครับแล้วก็มีคนมาปั่นกับเราเต็มเลยก็ประทับใจครับ
ยากที่สุด ซีนเปิดตัว เจอกันครั้งแรกแล้วกันของอาร์ตที่คิดว่าน่าจะยากที่สุด
ดินมันร้าย
ร้ายก็รัก เอ๊
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรัก on air ช่อง 3 ครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็ติดตามได้ทางช่องทางต่างๆตามนี้เลยครับ
ครับผม